สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูยี่หวา ครูแพรไหม และครูลัคนาค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูกันอีกแล้วเช่นเคย แน่นอนว่าการเรียนการสอนของเรานั้นจะต้องเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ส่วนเนื้อหาจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ เรื่องคำอุทานค่ะ คำอุทานหมายถึงคำที่แสดงอารมณ์ของผู้พูดในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูด เช่นคำว่า อุ๊ย เอ๊ะ ว้าย โธ่ อนิจจา อ๋อ เป็นต้น ชนิดของคำอุทาน คำอุทานนั้นแบ่งออกเป็น2ชนิด ดังนี้ค่ะ 1. คำอุทานบอกอาการ 2. คำอุทานเสริมบท 1. คำอุทานบอกอาการ เป็นคำอุทานที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูด เช่น ถ้าหากตกใจจะใช้คำว่า อุ๊ย ว้าย แม่ ตายจริง ถ้าหากประหลาดใจจะใช้คำว่า เอ๊ะ หือ หา ถ้าหากรับรู้เข้าใจจะใช้คำว่า เออ อ้อ อ๋อ ถ้าหากเจ็บปวดจะใช้คำว่า โอ๊ย โอย อุ๊ย ถ้าหากสงสารเห็นใจจะใช้คำว่า โธ่ โถ พุทโธ อนิจจา ถ้าหากต้องการร้องเรียกจะใช้คำว่า เฮ้ย เฮ้ นี่ ถ้าหากโล่งใจจะใช้คำว่า เฮอ เฮ้อ ถ้าหากโกรธเคืองจะใช้คำว่า ชิชะ แหม่ เป็นต้นค่ะ 2. คำอุทานเสริมบท เป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือคำเสริมบทต่างๆ คำอุทานประเภทนี้บางคำเสริมคำที่ไม่มีความหมายเพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไป บางคำก็เพื่อเน้นคำให้กระชับหนักแน่น เช่น เดี๋ยวนี้มือไม้ฉันมันสั่นไปหมด หนังสือหนังหาเดี๋ยวนี้ราคาแพงมาก พ่อแม่ไม่ใช่หัวหลักหัวตอนะ เราจะเห็นได้ว่าคำอุทานเสริมบทในตัวอย่างนี้มี3คำ คือคำว่า มือไม้ หนังสือหนังหา หัวหลักหัวตอ เป็นต้นค่ะ คำอุทานเสริมบทสามารถแบ่งออกเป็น3ชนิด ดังนี้ค่ะ 1. คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อย ส่วนมากพบเป็นคำขึ้นต้นและคำลงท้ายบทประพันธ์ประเภทโคลงและร่าย เติมลงไปเพื่อแสดงความรู้สึกบ้าง เพื่อทำให้คำประพันธ์มีพยางค์ครบตามฉันทลักษณ์บ้าง ได้แก่คำว่า โอ้ อ้า โอ้ว่า เถิด นา พ่อ แฮ เฮย เอย ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ โอ้ศรีเสาวลักษณ์ล้ำแลโลมโลกเอย โฉมควรจักฝากฟ้า ลือดินดีรือ พระสุเมรุเปื่อยเป็นตม ทบเท่าลงนา
คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำแทรกระหว่างคำหรือข้อความ ได้แก่คำว่า นา เอย เอ่ย เอ๋ย โวย และอื่นๆอีกมากมาย ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย สัตว์อะไรเอ๋ยไม่มีหัว กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง คำอุทานเสริมบทเพื่อเลียนเสียงคำเดิม อาจเสริมที่หน้าหรือหลังคำก็ได้ เช่น คำอุทานที่มีลักษณะเลียนเสียงคำเดิม เช่น อาหงอาหาร หนังสือหนังหา ขโมยขโจร คำอุทานที่มีลักษณะเป็นคำซ้อนแทรกระหว่างคำ เช่น วัดวาอาราม ปีนผาหน้าไม้ ภูเขาเลากา หน้าที่ของคำอุทาน 1. ใช้ตามลำพังเพื่อแสดงความรู้สึกของผู้พูด เช่น ช่วยด้วย โอ้ ฮะ เฮ้ย ว้า 2. ใช้ร่วมกับข้อความอื่น เช่น อนิจจา ทำไมโชคร้ายเช่นนี้ รถราติดแบบนี้เป็นปกติ โธ่ บอกว่าไม่ไป เซาซีอยู่ได้ โอ๊ย ปวดแผลจังเลย 3. ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์ เช่น ป่าเอ๋ยป่าช้า วังเอ๋ยวังเวง คลืนคลืน ครึกคร่ำครื้น ครวญเครง ครางฮา อึดอัด อึกอักเสบ อกอั้น วันว้าวุ่นวังเวง วนวก เวียนเฮย นิราศนุชนวลน้องนั้น เนตรน้ำ นองนาน ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องคำอุทาน นักเรียนเข้าใจกันแล้วหรือยังว่าคำอุทานคืออะไร หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปฝึกใช้คำอุทานในการแต่งประโยคกันด้วยนะ จะได้เก่งกว่าเดิมสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย